ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับเมื่อนี้ก็วันอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มก็จะพามาติดตาม ลาวพัฒนาต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับงวดวันพุธที่ ยี่สิบสาม นะครับ ครับเมื่อคืนนี้นะครับเมื่อคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม หกหก นะครับเนาะลาวพัฒนาออก สอง สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม ครับเลขล่างก็ออก เก้า ศูนย์ นะครับเนาะ ครับรู้สึกว่าหลุดกันเบิดทุกอาจารย์นะครับ ครับเตรียมกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ด้วยครับเด้อ ไปบทถึงดวงดาวเนาะครับเนาะ ครับโปรแกรมให้มางวดมือนี่กับ พลาดไปกับบ่เบิ่งแล้วเนาะครับเนาะมาเบิ่งสูตรเลยนะครับ แต้มพามาเบิ่งสูตร สูตรได้ๆเข้าสูตรได้ๆหลุดนะครับ ครับสูตรหลักๆนะครับเนาะนี่ อันนี้พอเตรียมคำนวณแล้วเด้อครับนี่อันนี้งวดงวดงวดที่จะถึงนี่ อันนี้งวดเก่านะครับอันนี้ก็เข้าสามนะครับ หกเจ็ดแปดนี่ก็หลุดไป สี่ห้าหกก็หลุด ครับนี่สูตรนี่เจ็ดแปดเก้าก็มาเข้าเก้าไปล่างเนาะครับเนาะนี่ ครับสูตรนี้ห้าหกเจ็ดก็หลุดไปสูตรนี้ก็เจ็ดแปดเก้าก็เข้าเก้า นะครับ เข้าสามสูตรหลุดสามสูตร ครับงวดนี้ครับในมอซี่ สังเกตเบิ่งสูตรนี้กับสูตรนี้นะครับได้ตัวเดียวกันแต่ว่าบวกคนละอย่างก็ได้ตัวเดียวกันครับงวดนี้ก็หกเจ็ดแปดอันนี้ก็หกเจ็ดแปดอีก นะครับ สูตรนี้ศูนย์หนึ่งสองอันนี้ก็ศูนย์หนึ่งสองอันนี้สองสามสี่ ครับแต่ว่าเบิ่งแล้วก็ได้ส่วนกันอยู่สอง เห็นบ่ครับ ส่วนสามสูตรนี้ตัวเดียวกันเบิด ดู เอฟ ซี มันมันผิดแต่ว่างวดนี้ อันนี้มันไปล่างเห็นบ่ครับ สูตรนี้ไปบน มันก็เลยจับคู่กันบ่บ่บ่เข้ามันบ่มีศูนย์จักสูตรเลยงวดที่ผ่านมานะครับ ครับงวดนี้พ่อแต้มก็เอาสูตรนี้แหละเป็นหลักคือเก่า พอสูตรนี้กับพลาดยากสูตรนี้กับพลาดยากนะครับพ่อแต้มเดี๋ยวมาจับกันลองเมืองอีกนี่ จะว่าพ่อแต้มกำลังเบิ่งอยู่ระหว่างศูนย์หนึ่งสองเนี่ย ศูนย์หนึ่งสองเนี่ย นี่มันพลาดแล้วพ่อแต้มก็ บ่อยาก เอามาจับอีกเนาะครับแต่ว่าสังเกตมันจะส้นอยู่ที่สอง นะครับส้นกันอยู่ที่สอง ระหว่างสามสูตรนี้บ่ครับส่วนกันอยู่ที่สอง ครับอันเลขวิ่งงวดที่ผ่านมาตัวนี้ก็หลุดไปนะครับเนี่ย เจ็ดกับสองก็หลุด ครับงวดนี้มันได้สี่กับเก้า ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกันอีกก็ได้เนาะ เอฟ ซี เนาะครับสี่กับเก้านะครับเด้อ บ่รู้ว่าสิมาอีกบ่มานะครับมันก็มันสิมาเป็นบางงวดเขาจังซี่มันก็ ถ้าเบิ่งบ่เข้าอีกงวดหน้าพอเตรียมกันสิบ่เอาละ นะครับหลุดฮอดสองงวดแล้วก็คือบ่เอา อันนี้เบิ่งไว้ก่อนเนาะครับเนาะ สี่กับเก้าเด้อครับเด้อ คันสี่กับเก้ามันก็ยังมาชนอยู่ตัวนี้สี่อยู่ นะครับ บัดนี้พอเตรียมคนที่จับเบิดคู่ตัวคือเก่า นะครับ พอเตรียมนี่จับตรงตรงร่องเมืองบานนี่ ก็สิมีตัวเก่านี่ละนำ นะครับ หรือว่า เอฟ ซี มักศูนย์หนึ่งสองนี่ก็ก็สามารถเอาไปจับก็ได้นะครับ ศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสอง เบิ่งแล้วก็ส้นกันอยู่ที่สอง ครับ เอาเอาสั่นเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับเอาแคปไว้เบิ่งก็ได้นะครับเด้อ เอฟ ซี ก็สามารถเอาไปจับกันก็ได้ ครับก็จะมี ศูนย์หนึ่งสองนี่แหละ ครับ แต่พอเตรียมก็จะเอาสูตรสูตรหลักๆนี่แหละสูตรที่มันเคยบ่พันพลาดจากงวดนี่อันนี้ก็บ่พลาดคือกันนี่ นะครับ เอาสั่นเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ ครับวันพุธ พุธที่ยี่สิบ ยี่สิบสาม ครับ เดี๋ยววิ่งรูดเอาไว้ก่อนเนาะครับเนาะ ก็สิมี หกเจ็ดแปดนะครับ ครับ หกเจ็ดแปดกับสองสามสี่ เต็มๆเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวพ่อแต้มก็สิมีเน้นเน้นให้นะครับ สองตัวเดียวเลยครับ เอฟ ซี บ่ต้องเอาหลายตัว ครับ ถ้าตามเลขวิ่งที่เราเบิ่งมันจะมีมีสี่กับเก้าแม่นบ่ครับ แต่ว่ามันมันพลาดแล้วพ่อแต้มก็เลยบ่อยากเอามาอีก นะครับ ก็สิมีแปด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ ครับ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ หกสอง หกสาม หกสี่ นะครับ ก็เตรียมฟันที่สองตัวเดียว นะครับ สองก็จะมีแปดสอง เจ็ดสอง หกสอง วันนี้คันเท่าเบิ่งตามเลขวิ่งแล้วก็สิมี มีสองกับสี่นะครับสี่นี่ก็เป็นตัวรองลงมานะครับ เดี๋ยวพอเตรียมท่าสีเขียวไว้เอานี่ ล่องๆลงมาเนาะครับเนาะหกหางนี่ นะครับแต่ว่าเด่นสุด แปดสอง เจ็ดสองหกสองนะครับ ครับ เข้าใจเนาะ เอฟ ซี เนาะเด่นสุดที่สองบนล่างวิ่งลูดสองตัวเดียว นะครับ ครับแปดสองเจ็ดสองหกสองตัวเด่น ครับตัวรองลงมาก็คือสี่นะครับแปดสี่เจ็ดสี่หกสี่ นะครับก็หลายอยู่เนาะครับ เอฟ ซี เนาะอืม ครับผิดพลาดประการใดพอเตรียมมากราบขอโทษขออภัยนะครับเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง นะครับ เอา แคปหน้าจอครับผม ครับเข้ามาแล้วก็มักขัดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำนี้นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม